อ้าวลืมเปิดเสียงแล้วเนี่ยโอเคเปิดจึ๊กหนึ่ง โอเค ทีนี้รับสู่ Ruksi Gaming นะฮะกับช่วง roron แนะนำเกมกับเกมนี้นะชื่อเกม iTrousers นะครับผมตอนแรกอะ ไปเห็นเกมหนึ่งเป็นซอมบี้เดินซึ่งเป็นเกมที่พี่ไอเล่นแล้วก็เอามาลงบน Facebook ผมเห็นแล้วมันน่าเล่นดีมันชื่อว่า steppy planned นะฮะแต่ว่า ใน Android ผมหาไม่เจอฮะก็เลยเจอแต่เกม iTrousers นั่นแหละครับผมซึ่งคิดว่าระบบเกมอาจจะคล้ายกันนะฮะก็คือเราต้องปรับขาพวกนี้ฮะ เพื่อให้มันเดินไปให้ไกลที่สุดฟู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 บบแล้วก็ห้ามให้หัวตกพื้นแค่นั้นเอง ดูระบบของเกมมันดีกว่าระบบเกมนี้นะฮะให้เราก้าวขาไปให้ไกลที่สุดโดยวาดขาเป็นรูปร่างต่างๆที่คิดว่าเราสามารถไปได้ไกลที่สุดก็พอ มนุษย์คนเราเดินแบบไหนก็ลองคิดว่าเฮ้ยลองเดินแบบนั้นสิมันอาจจะไกลที่สุดก็ได้ สมมติผมเริ่มที่จะก้าวแบบนี้อ่า ใช้ขาแบบนี้นะมนุษย์ปกติมันก็ไม่เดินอย่างนี้หรอกขาอาจจะงอเยอะเกินไปโอเคแบบนี้ดีกว่า งอนิดนึงมาหน้านิดนึง โอเคดูแล้วขาไม่ balance กันมันคงต้องล้มแน่ๆ ปรับข้อเท้ามาเล็กน้อย โอเค ปรับอ่า ปรับอย่างนี้โอเค มามาลองก้าวขาดีกว่า อย่าไปหน้าหน่อยดีขาเนี้ย ลงพื้นกดหัวทิ่มเออประมาณนี้แหละ ไปลองดูกันนะว่าผมจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน ไอ้ที่ดอกจันสีเหลืองไว้นี่คือผมไปได้ไกลที่สุดเท่านั้นก็คือสองร้อยสามสิบสี่เมตร ซึ่งถือว่าถือว่าเยอะมากเพราะว่าผมลองเล่นหลายครั้งแล้วเนี่ยฮะ and the หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที เอช attempt ก็คือพลาดแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครั้งก็ก็คือเล่นมาเยอะแล้วว่าแต่กูก็ไปได้แค่เนี้ย ดูก้าวขาปุ๊บ ปุ๊บนี่ฮะคือสิ่งที่มนุษย์เดินปกติโย โยสามารถทำได้นะครับผมเย็ดเคอันนี้เซตมั่วเนี่ยแต่เซตครั้งแรกแล้วก็ทำไม่ผ่านได้เลย แล้วทีนี้การก้าวขาที่การจึ๊กของเรานะครับอันนี้ผมจึ๊กแบบต่อเนื่องนะพอเท้าถึงพื้นปุ๊บจึ๊กจึ๊กเหยียบมะนาวลื่นไหมไม่ลื่นไม่ลื่นไปต่ออีกนิดเดียวไปโอเค รอมาได้นะฮะแปลว่าการเลือกขาในโหมดนี้ของผมถือว่าใช้ได้เลย โอเคไปเย็ดเคอันนี้เล่นทีเดียวแบบมาไกลขนาดนี้เนี่ยใช้ประสบการณ์ล้วนๆแต่ว่าตอนเล่นครั้งแรกบอกเลยว่าเกมนี้ไอ้เหี้ยกูเล่นแล้วแบบแม่งไม่อยากเล่นเลยเฮ้ยเหี้ยลื่นลื่นลื่น โอเคยังรอโย่ไอสัตว์หัวทิ่ม เย็ดเค แปลว่าการเดินแบบนี้มันไม่ balance พอนะฮะฉะนั้นต้องเปลี่ยน มันอาจช้าเกินไปด้วยเปลี่ยนนะ ปึ๊บอ่า ลองก้าวขากว้างๆดิ เป็นยังไงฮโชเดี๋ยว ไอ้เหี้ยหัวตกพื้นเลย แปลว่าก้าวขากว้างเกินฉะนั้นก็ลองเปลี่ยน แบบนี้อ๊บโอ้ย หัวทิ่ม โอเคพยายามจินตนาการใช้ขาให้ถูกต้องเรื่อยๆอ่าลองก้าวแบบนี้ ขาอาจจะงอเกินไปโอเคเป็นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์มึงจะแบบกระโดดทำเหี้ยเนี่ย โอเคทดลองเล่นมาพอแล้วต่อไปผมจะโชว์ว่าผมสามารถไปได้ไกลแค่ไหน โดยผมคิดไว้สองสูตรนะฮะสูตรแรกคือก้าวขาแบบนี้เลยกว้างแบบเหี้ยๆมันสามารถกระโดดได้สูงแล้วก็ก้าวได้ ก้าวได้ไกลก็ไปได้ไวมากเลยฮะ ดูอะจ้าฉีกขาไปเลยดูเห็นไหม ถ้าเกิดเราปล่อยเราไม่จึ๊กต่อมันจะเป็นอย่างนี้มันจะนิ่งเลย เราต้องค่อยๆจึ๊กไปแบบนี้ปุ๊บ ถ้าถึงพื้นปุ๊บจึ๊กต่อมันก็จะเร็วเห็นไหมจึ๊กจึ๊กจึ๊กที่จอนะฮะ เนี่ยมันก็จะเร็วโอ้โหเร็วมากไงอันนี้คิดเองนะฮะผมสามารถไปได้ไวมากดูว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 ูตรงนี้ต้องเบรก โอเคตรงนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครที่สามารถที่จะกระโดดได้สูงข้ามไปได้นะ ฉะนั้นเราต้องทำตามที่มันบอกให้เรานะคือ get low get low คือบอกว่าขอต่ำๆหน่อยแซ่ นี่เลย ขานี้ผมก็ทำมั่วๆจนมันสามารถข้ามตรงนี้ได้นะฮะ เปลี่ยนขาจับ จึกโอเค เกมนี้อย่างที่บอกไว้ในตอนแรกนะห้ามไม่หัวไปโดนคาน ห้ามหัวโดนพื้นไม่งั้นเกมจะจบทันที ฉะนั้นเราต้องค่อยๆจึก อันนี้มันจะทำเป็นอย่างนี้ปุ๊บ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 อุ้ยหัวหัวอุ้ยโอเคผ่านมาได้แล้วเปลี่ยนสูตรต่อใช้สูตรเดิมโดดดึงดึงโอเคไปยาวๆยาวๆเลยลูกเก็บตังค์หนึ่งซี่ ตรงนี้ โดดข้ามเบ๊ะอู้ยเบ๊ะ อุ้ยเฮีย แม่งเอ้ยอุตส่าห์มาไกลโอเคเราลองหาเทคนิคการเดินแบบใหม่ดีกว่า อยากได้เดินแบบเจ้าเอาเจ้าเอาเร็วๆมั่งอ่ะมีไหม ถ้าเกิดขาตรง เฮ้ยลองอยากเอาขานี้ไปไว้ข้างหน้าบ้างอ่ะได้ไหมไม่ได้ ลองเดินแบบมนุษย์ปกติดิ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนิ่งเลยขา เฮ้ยอย่างนี้ได้วะ โชว์ดิโชว์ประสิทธิภาพ ถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นเดินยังไงเฮ้ยจุ๊บหัวทิ่มไอ้แซดแต่เริ่มเลยเหรอ โอเคผมก็ได้ไปได้ไกลพอสมควรแล้วผมจะสรุปเกมนี้แล้วกันเพราะว่า ยื้อต่อไปก็มีแต่ความอับอายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะสำหรับเกม iTrousers นะครับผมผมให้คะแนน เต็มห้านะให้สามเต็มห้านะครับความสนุกก็ให้สี่เลยแหละแต่ว่าโฆษณามันมาบ่อยเหลือเกินเลยอ่ะคือเล่นจบรอบนึงไอ้เหี้ยโฆษณาขึ้นบ่อยมากทำให้ระบบการอัดกูรวนมากเลยเนี่ยทีนี้ทำให้กูต้องมานั่งประกอบคลิปใหม่ ฉะนั้นบางทีถ้าเกิดอัดแล้วมันแบบว่า เหมือนเริ่มคลิปใหม่นี่ก็อย่าไปคิดมากนะฮะมันเป็นโปรแกรมผมอาจจะไม่ดีเอง โอเคใครอยากลองสนุกสนานหาเทคนิคการเดินแปลกๆก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นนะฮะ iTrousers นะครับผม สนุกสนานแน่นอนโดด